สวัสดีครับ หัวข้อนี้เป็นเรื่องความร้อนแฝงนะครับ ความร้อนแฝงนะครับเป็นอีกปริมาณหนึ่งในทางฟิสิกส์เรื่องอุณหพลศาสตร์นะครับ ก็คือเป็นการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับของสถานะของสสารนะครับ โดยเราไปสนใจช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านระหว่างสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งนะครับ ถ้าเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวเราก็จะเรียกว่าการหลอมเหลว นะครับ ถ้าเปลี่ยนจากการหลอมเหลวของเหลวนะครับกลายเป็นแก๊สเราจะเรียกว่าการกลายเป็นไอนะครับ แต่ถ้ามันมีกระบวนการกลับกันเราก็จะเรียกว่าการควบแน่นแล้วก็การแข็งตัวนะครับ หรือการ เยือกแข็งแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ชื่อสสารที่เราสนใจนะครับ ทีนี้เขาก็มีวิธีการทดสอบว่า ความร้อนที่เกิดขึ้นขณะการเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงนะครับ โดยเราแบ่งการทดลองเป็นสองการทดลองนะครับ ก็คือการทดลองที่หนึ่งนะครับ เราเอาเทอร์โมมิเตอร์ไป แตะหรือสัมผัสกับวัตถุที่เรากำลังให้ความร้อนนะครับ ปรากฏว่ามันก็ละลายแหละ แต่ช่วงที่มันละลายนะครับ เทอร์โมมิเตอร์จะวัดได้ระดับค่าเดิมเสมอ นะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ อีกการทดลองหนึ่งเพิ่มมวลไปให้มากกว่าเดิม นะครับ เพิ่มมวล ไปให้มากกว่าเดิม เอ่อปรากฏว่า มันต้องใช้พลังงานมากขึ้น ถึงจะละลายจนหมด หรือเปลี่ยนสถานะจนหมด แสดงว่าการทดลองนี้ก็สรุปง่ายๆเลยว่า พลังงานที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมวล เขียนเป็นค่าคงที่ออกมาก็จะเป็น L นะครับ โดย L ก็คือเราเรียกว่าค่าความร้อนแฝงนะครับ โดยคำว่า latent มันมาจากคำภาษา ละตินหรือกรีกนี่แหละนะครับ ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า hidden นะครับ ก็คือซ่อนเร้น สาเหตุที่เขาใช้คำนี้ก็คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเนื้อสาร ตอนขณะเปลี่ยนสถานะนะครับ มันเหมือนสสารมัน กำลังเซตตัวอะไรบางอย่างของมันแล้วค่อยเปลี่ยนสถานะ แต่มันไม่เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ เราเลยเรียกว่าความร้อนแฝง นะครับ โดยมีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ก็คือ ก็แค่เอา Q หารมวลก็คือได้จูลต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าเป็นตอนเราเรียนตอนม.ต้นไม่ก็วิชาเคมีนะครับ เอ่อเรามักจะใช้หน่วยแคลอรี่ต่อ กรัมใช่ไหมซึ่งมันเป็นหน่วยเล็กๆนะครับ แต่ฟิสิกส์เราศึกษาของใหญ่นะ วิธีจำแยกแยะกันนะครับ ก็คือเป็นจูลต่อกิโลกรัมนั่นเอง อ่ะหัวข้อถัดไปก็คือการถ่ายโอนความร้อนนะครับ การถ่ายโอนความร้อนเนี่ยก็แบ่งเป็นสามลักษณะนะครับ อย่างที่รู้กันมาบ้างแล้วก็คือ มันขึ้นอยู่กับว่าใช้ตัวกลางหรือไม่ใช้ตัวกลางนะครับ การนำความร้อนกับการพาความร้อนเนี่ย จะเป็นกระบวนการที่ใช้ตัวกลางในการส่งผ่านความร้อนนะครับ ส่วนแผ่นรังสีไม่ใช้นะครับ และสุดท้าย ก็คือ สมดุลความร้อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันถูก บรรจุอยู่ในกฎ ข้อที่ศูนย์ของอุณหพลศาสตร์นะครับ ก็คือ ถ้าเรามีระบบ A B C นะครับ ระบบ A กับ B อุณหภูมิเท่ากัน ระบบ B C อุณหภูมิเท่ากัน เราสามารถอนุมานได้ว่าระบบ A กับ C เนี่ย น่าจะมีอุณหภูมิเท่ากันนะครับ กฎนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือแค่เรื่องสมดุลความร้อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปศึกษาเรื่อง แก๊สในอุดมคติต่อไปในมุมมองเชิงฟิสิกส์บ้างนะครับ ปกติเราพูดถึงแก๊สในอุดมคติในทางเคมีเราจะนึกถึงแค่สูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แต่ในทางฟิสิกส์เราก็มีสมการของฟิสิกส์ด้วยเช่นกัน